เมื่อถึงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ของเราท่านเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ถึงขั้นติดเตียงนะครับ ลูกๆทุกคน ต้องตั้งสติให้ดี นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ ทุกคนต้องป่วยต้องเจ็บนะครับจะมากจะน้อยก็ว่ากันไป ลูกทุกคนอย่าเบื่อ อย่าไปบ่น ลูกทุกคนต้องอดทนอดกลั้น ต้องยึดมั่นกตัญญู ต้องบูชาท่านด้วยการให้ยาใจ ยาจริงเนี่ยหมอเขาให้ แต่ยาใจเราท่านทั้งหลายต้องให้พ่อให้แม่นะครับ ด้วยการพูดให้กำลังใจท่าน ดูแลปฏิบัติพัดวีท่าน แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีให้เป็นรูปธรรม เรานึกนะครับ เมื่อตอนที่เราเล็กๆยังแบเบาะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงดูเรามา เราเป็นเด็ก พ่อแม่ก็เช็ดเยี่ยวเช็ดขี้ไม่เคืองระคาย ยามที่เราป่วยไข้ท่านก็ได้รักษา หาอยู่หายากันยกใหญ่ พ่อแม่เป็นทุกข์กลัวเราจะตายกินนอนไม่ได้เฝ้าคอยดู หมดเท่าใดก็ไม่ว่า พ่อแม่อุตส่าห์ไปหาเงินสู้ ขายข้าวขายของทองหยองมีอยู่ ไม่มีก็ไปกู้ให้ดอกเขากิน เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ลูกหายแล้ววิ่งเข้าหา พ่อแม่อุตส่าห์หาทรัพย์สิน ยอมจนทนยากลำบากกายินเพื่อเลี้ยงชีวินไม่ให้ลูกตาย นี่ท่านทำกับเรา ทีนี้พอเราเติบโตมา มันก็สวนทางกันพ่อเราแม่เราก็มีสภาพกลับไปสู่เหมือนกับเด็กเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ เราเคยเป็นเด็กตอนนี้เราโต แต่ปัจจุบันวันนี้พ่อแม่ชรา ก็จะกลายสภาพไปเหมือนเด็ก หลงหลงลืมลืมนั่นนี่นู่นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นให้เราระลึกนึกถึงเป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะครับที่เลี้ยงดูพ่อแม่ที่ติดเตียง ต้องคิดนะครับ พระคุณของพ่อของแม่นั้นเทียบฟ้ามหาสมุทรทีเดียว ให้เราคิดยังไง คิดถึงเรื่องที่พ่อแม่ท่านเคยเล่า คิดถึงนมคิดถึงน้ำคิดถึงข้าวที่พ่อแม่เคยป้อน คิดถึงที่หลับที่นอนที่พ่อแม่เคยปู คิดถึงที่อยู่ ที่พ่อแม่เคยจัดหา คิดถึงการศึกษา ที่พ่อแม่เคยส่งเสีย คิดถึงเมื่อตอนที่พวกเราจะมีผัวมีเมีย พ่อแม่ก็สนับสนุน คิดถึงเงินทุน ที่พ่อแม่ก็ให้โดยไม่คิด คิดถึงว่าชีวิตนี้ พ่อแม่ให้เรามา นี่พระคุณทั้งนั้นเลยนะครับ นักกวี โบราณคำกรอนท่านก็สะท้อน ถึงพระคุณของพ่อแม่ให้พวกเราได้จดได้จำนำเอาไปบูชา อันพระคุณของพ่อแม่มีแก่บุตร จะเปรียบดุจด้วยสิ่งใดก็ไม่สม สุดจะสรรพรรณนาด้วยคารม เอกอุดมเหลือตราคุณานันท์ เอาแผ่นดินสิ้นแผ่นฟ้ามหาสมุทร จนสิ้นสุดภพดินเมขินขั้น เอาภูเขาพระสุเมนมาด้วยกัน ต่างเสกสรรให้เป็นเช่นปากกา แล้วนำน้ำสิ้นสุดสมุทรลึก ทำแทนหมึกหมดสมุทรจนสุดหา จารึกคำไขขานคุณบิดามารดา บนแผ่นฟ้าแทนกระดาษเวียนวาดไป จนสุดสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร จะสิ้นสุดพรรณนาก็หาไม่ พระคุณพ่อพระคุณแม่เลิศล้นฟ้าสุราลัย ท่านมอบให้ลูกรักประจักษ์จริง ดังนั้นเมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านป่วยติดเตียง ลูกๆทุกคนก็อย่าไปท้ออย่าไปทิ้งท่านเป็นยาใจให้ท่านนะครับ ลูกจะได้เป็นทุกเป็น เป็นลูกกตัญญู เป็นลูกกตเวที เป็นลูกทำความดีให้พ่อแม่ดูเป็นลูกดำรงชีวิตอยู่ให้พ่อแม่เห็นแล้วก็เป็นทุกเป็น ตั้งแต่เป็นไม้เท้ายามที่พ่อแม่แก่ชรา เป็นดวงตายามที่พ่อแม่แลไม่เห็น เป็นพยาบาลคอยเฝ้าดูทุกเช้าเย็น เป็นทุกเป็นลูกมุ่งมั่นกตัญญู นั้นวิธีการดูแลพ่อแม่ผู้ป่วยติดเตียง ทางการแพทย์ท่านก็แนะเอาไว้5วิธีนะครับ วิธีที่1ให้หมั่นพลิกตัวแล้วก็เปลี่ยนท่าให้กับผู้ป่วยนะครับ การพลิกตัวแล้วก็เปลี่ยนท่าให้กับพ่อแม่ผู้ป่วยติดเตียงนั้น จะช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ ผู้ป่วยจึงควรได้รับการเปลี่ยนท่านอนทุกๆ2หรือ3ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าการพลิกตัวเนี่ย หรือว่าการเปลี่ยนท่าให้กับผู้ป่วย ก็จะต้องทำด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ใช้เทคนิคที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ผู้เป็นลูกก็ต้องไปศึกษากันนะครับ วิธีที่2ปรับให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งขณะทานอาหาร การปรับให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งขณะทานอาหารนั้น สามารถทำได้ด้วยการปรับเตียงประมาณ 45 องศา โดยให้ผู้ป่วยชิดไปกับผนังพิงนะครับ เพื่อให้ร่างกายของผู้ป่วยมีความมั่นคงในขณะทานอาหาร และก็เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับประทานอาหารอย่างสะดวก โดยไม่เกิดการสำลัก หรือว่าเกิดอันตรายต่างๆตรงนี้ต้องระวังนะครับ วิธีที่ 3 ดูแลความสะอาดของร่างกายและก็ช่องปากของคุณพ่อคุณแม่เรา นั่นก็คือควรอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับพ่อแม่อย่างสม่ำเสมอ โดยใช้ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ผ้านุ่มๆนะครับ เพื่อไม่ทำลายผิวหนังของท่าน และก็ควรทำความสะอาดช่องปากของพ่อของแม่ โดยการใช้น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็แปรงสีฟัน ควรทำอย่างน้อย2 ครั้งต่อวันนะครับ แต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่สามารถแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันได้เนี่ย ท่านก็แนะ ให้ใช้ผ้านุ่มๆชุบน้ำยาบ้วนปากเช็ดฟันแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ วิธีที่ 4 ให้ผู้ป่วยนอนในห้องที่สะอาด แล้วก็มีอากาศถ่ายเทนะครับ การจัดให้ผู้ป่วยพักในห้องพักที่มีความสะอาดนั้น แล้วก็มีอากาศถ่ายเทเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะจะช่วยให้ผู้ป่วยพักฟื้น แล้วก็รักษาตัวได้ดีขึ้นหายเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ และก็สร้างความสะดวกสบายให้กับการรักษาได้อีกด้วย วิธีสุดท้าย คอยตรวจเช็คสุขภาพจิตของผู้ป่วยอยู่เสมอนะครับ ตรงนี้สำคัญ การตรวจเช็คสุขภาพจิตของพ่อแม่ผู้ป่วยติดเตียงเป็นประจำเนี่ย จะทำให้ ใครก็ตามแต่ลูกคนใดก็ตามแต่ที่ดูแล และก็โดยเฉพาะแพทย์นะครับ จะได้รู้ว่าสภาพจิตของพ่อแม่เราที่กำลังป่วยติดเตียงนั้นเป็นอย่างไร เมื่อรู้แล้ว ก็จะได้วินิจฉัยโรคทางสุขภาพจิตได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ การตรวจเช็คสุขภาพจิต ก็ยังจะช่วยให้สามารถดูแลรักษาพ่อแม่ของเราที่ป่วยติดเตียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ยังช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นจึงขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เป็นลูกทุกคนนะครับ ที่กตัญญูดูแลพ่อแม่ยามป่วยไข้ติดเตียง อาจารย์สุนทรเกต ท่านได้นิพนธ์เอาไว้ว่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องพานเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัย คิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอน คลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธครึ่ง ให้นึกถึงเมื่อยาววัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกๆยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง จึงขอเป็นกำลังใจ โดยการที่ลูกๆทุกคนให้ยาใจกับคุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับ ยาจริงหมอได้ให้แล้ว ยาใจลูกๆทุกคนต้องช่วยกันให้พ่อแม่ และพ่อแม่ของเราจะมีความสุขทุกประการนะครับ